สวัสดีครับ มายลโฉมกับหัว ISUZU FVM นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าวางแทน ISUZU ROCKY DECA นะครับ วางได้ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวรุ่นใหม่เทียบชนห้างบ้านเราแล้วนะครับ อัปเกรดแทนรุ่นเดิมของทุกท่านได้อย่างลงตัวไม่ต้องดัดแปลงเลยนะครับ ได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ หน้าตาอัปเกรดโฉมที่ดีขึ้นที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีดีไปกว่านี้นะครับ FVM นะครับ RoboCop นะครับ ก็หน้าตาจะมีหลายโฉมนะครับ ตัวนี้เราปรับปรุงให้เหมือนโฉมบ้านเราที่สุดแล้วนะครับ เรียกได้ว่ามาพร้อมเกรดพรีเมียมนะครับ ที่เราคัดมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับมีติดเครื่องยนต์นะครับ หก เอช เค ด้วยนะครับ ที่ร้านเราก็มีนะครับ ครบๆเดิมๆไม่ตัดสายไฟวางแทนได้เลยนะครับ ได้พร้อมเครื่องยนต์ครบชุดไปใช้งานนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เรา อยากนำเสนอให้ลูกค้าไว้พิจารณานะครับ อยากได้ตัวเลือกมากกว่านี้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามพนักงานเราให้ได้นะครับ เราพร้อมนำเสนอทุกตัวทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ดูออนไลน์ได้ จัดส่งได้นะครับ มีรับประกันนะครับ หรือจะมาติดตั้งกับทางเราก็ยินดีนะครับ พร้อมบริการทุกท่านนะครับ ที่เซียงกงสระบุรีนะครับ